สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนถ่ายรูปโหมดพาโนรามาใน iPhone 13 นะคะ เริ่มกันเลย เปิดเข้าไปที่แอปกล้องนะคะ เลือกโหมดพาโนรามานะคะ แล้วก็โฟกัสที่ตัวแบบนะคะ เรากดถ่าย แล้วก็เลื่อนมือของเรานะคะ ไปตามลูกศร เริ่มกันเลยค่ะ แบบไปเลยครับ เรียบร้อย อย่ามาดูรูปของเราซิเป็นยังไง ว้าย เสียดายนะคะ ในแบบหลับตา เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนึง ไปกลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม เมื่อกี้หลับตา
อ๋อผมใส่แว่นแล้วแล้วกัน
โอเค เอาเลยนะ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในแบบเดินเลยครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรูปกันว่าใช้ได้ไหม อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเลื่อนไม่พอดีหรือว่ามือเราสั่นนะคะ มันก็จะตัวขาดไป เอาใหม่
ได้เอ๋
<laughs>
เอ๋มือ
เริ่มเลย ปึ๊บ ไปแบบเดิน ค่ะ เรามาดูรูปกันนี่ อันนี้พอดีนะคะ ก็ได้รูปที่หัวไม่ขาดแขนไม่ขาดนะคะ แล้วก็เห็นเป็น2รูป เท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองไปถ่ายเล่นกันดูนะคะ บ๊ายบาย